สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้ ก็จะมาแนะนำหรือ มา บอกเทคนิคการ ขยายพันธุ์เจ้า กวัก มรกตด่างนะครับผม นี่คือเจ้า มรกต กวักมรกตด่างนะครับ ฟอร์มสวยๆ การขยายพันธุ์นะครับ ก็ มีทั้งการ ตัดใบชำนะครับ แล้วก็ตัดกิ่งชำนะครับ แต่ วิธี ที่ผมทำและเอามา บอกเพื่อนในวันนี้นะครับ ก็คือ การ ตัดใบชำนะครับ นี่ ตัดใบชำนะครับ ก็ เป็นการขยายพันธุ์ ถ้าเราจะบอกว่ามันเร็วไหม มันก็ ใช้เวลาครับใช้เวลานะครับ ในส่วนที่ ผมทำก็คือนี่ครับ เราจะแช่น้ำ นะครับ ตัดใบมาแบบนี้เลยนะครับ แล้วเราก็มาแช่น้ำแบบนี้นะ น้ำ ในจานรองนะครับ แช่ไว้นะครับ จนเกิดรากนะครับจนเกิดราก นะครับ เพราะว่าอันนี้น้ำนี้ในถ้วยนี้ จะถ่ายเทตลอดเวลานะครับ ผมจะเปลี่ยนทุกเช้านะครับ เปลี่ยนทุกเช้า นะครับ เปลี่ยนทุกเช้า น้ำจะหมุนเวียนนะครับ เมื่อมีรากแล้ว ผมก็จะเอามา อย่างนี้ นะครับผม ชำทราย หรือจะไปลงดินเลยก็ได้นะครับผมก็ได้เอาไปลงดินเลยก็ได้นะครับผม ก็ จะเกิด ได้ต้นพันธุ์ต่อไปนะครับเราได้ต้นพันธุ์ต่อไป อันนี้ก็คือต้นแม่ ใบก็เกิดจากการชำใบเหมือนกันนะครับกอนี้เกิดจากการชำใบ นะครับ ก็ใช้เวลานะครับใช้เวลา ขยายพันธุ์กันไปใช้เวลานะครับ ก็ ถ้าชื่นชอบ ในคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ กดสติกเกอร์นะครับ ทักทาย เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ พี่จ่าด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ